สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนซีซั่นนี้ไม่รอดหวานใจพระเอกดังขอโทษต้องยกเลิกงานด่วนซีซั่นนี้เกมอีกรายแล้วล่ะครับสำหรับยูทูบเบอร์สาวคนดังดรีมอภิชยาสาวคนสนิทของพระเอกหนุ่มมีนพีรวิทย์ที่ล่าสุดออกมาแจ้งข่าวว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า และขอโทษทุกคนที่ต้องเลื่อนงานออกไปโดยสาวดรีมระบุว่าซีซั่นนี้ไม่รอดจริงๆค่ะวันนี้ดรีมได้ไปตรวจ RT-PCR ผลตรวจออกมาว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องและขอโทษที่ต้องเลื่อนหรือยกเลิกงานบางงานด้วยนะคะขอโทษจริงๆค่ะจะรักษาตัวให้หายดีกลับมาลุยต่ออย่างเต็มที่กว่าเดิมค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาอวยพรและส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมายอย่างไรทางทีมงานขอให้สาวดรีมหายไวๆนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ